เรารู้สึกว่ามันแอบสิ้นเปลือง พวงนึงมันก็ตั้งหลายตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่ามันจะทำยังไงให้มันมีมูลค่ามากขึ้นได้บ้าง เราพยายามจะเอาโจทย์เนี้ยว่าพวงหรีดของเราต้องเป็นได้ทั้งสองอย่าง คือทั้งสวยด้วยมีประโยชน์ด้วย ลฤกตัวนี้ก็ตั้งใจทำขึ้นมาให้มันตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นตัวแทนในการส่งความอาลัย ซึ่งส่งความอาลัยครั้งนี้จะมีประโยชน์ได้มากกว่าการแสดงความเสียใจอย่างเดียว เพราะว่าจะสามารถช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมและสังคมควบคู่กันไปได้ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านพวงหรีด แต่ว่าเป็นพวงหรีดรุ่นใหม่ คือเป็นพวงหรีดเสื่อผืนหมอนใบ แกะออกมาเป็นเสื่อ1ผืนเลย เมตรคูณ2เมตร แล้วก็มีอาสนะ1ชิ้นอยู่ด้านหลังค่ะ เท่ากับว่าเป็นพวงหรีดที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ทั้งหมดเลยค่ะ ชื่ออ่านว่าลฤกค่ะ แต่ว่าจริงๆคำก็ตรงตัวเลย พ้องเสียงกับคำว่าระลึก มันคือการระลึกถึงผู้วายชน ระลึกถึงสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเลยอยากใช้คำนี้แล้วเราก็มาเปลี่ยนตัวสะกดนิดหน่อย ปกติระลึกเนี่ยมันจะเป็นรอเรือใช่ไหมคะ แต่ว่าเราใช้เป็นลอลิงแทน เพราะว่าเราอยากจะมาพูดถึงเรื่องการลดละขยะในสังคมด้วยค่ะ นอกจากพวงหรีดเราก็จะมีทำในแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งชื่อ Agora Design Mat ก็คือจะทำเป็นกระเป๋าของไลฟ์สไตล์ของตกแต่งบ้านต่างๆค่ะ ทำเป็นผนังพื้นตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแล้วก็พัฒนาสินค้าอยู่เรื่อยๆ ให้ตอบโจทย์การใช้งาน แล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันค่ะ ธุรกิจของแป้งค่ะเป็นธุรกิจของครอบครัว เราทำโรงงานผลิตเสื่อพลาสติกมาอยู่แล้ว 50 ปีแล้วค่ะ ทีนี้พอเราเข้ามาช่วยเราเป็นรุ่นที่ 3 เราก็ได้โจทย์มาว่าคนก็เริ่มใช้ลดลงแล้ว เราสามารถเอาเสื่อตัวเนี้ยไปทำอะไรได้อีกบ้าง สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือว่าการใช้งานมันยังไง หรือว่ารูปร่างหน้าตามันยังไง ให้มันสามารถผลิตและอยู่ต่อไปได้อยู่ในตลาดใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวงหรีดก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสถานที่ที่คนส่งไปแล้วเป็นสถานที่ที่เขาใช้เสื่อกันอยู่แล้ว ก็คือวัด เพราะว่าเสื่อดั้งเดิมของเราเนี่ยก็จะใช้ในวัดและโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเราคิดว่ามันค่อนข้างสิ้นเปลือง สมมุติเราซื้อไปพวงหนึ่งเราใช้ 3 วัน 5 วัน 7 วัน อย่างมาก 7 วัน แล้วมันก็ทิ้งไป ปัญหาหนึ่งที่วัดเจอก็คือเป็นขยะ ถึงแม้มันจะเป็นพวงหรีดที่มีประโยชน์ แต่ว่าพวงหรีดที่มีประโยชน์เหล่านั้น วัดก็ได้มาจำนวนมากเกินไปในแต่ละวัน ก็อาจจะเป็นขยะได้ เราก็เห็นว่าถ้าเกิดว่าพวงหรีดมันต้องส่งไปที่วัดอยู่แล้ว แล้วถ้าพวงหรีดตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ให้กับวัดอีก มันก็น่าจะดี แล้วช่วงนั้นเราอินเรื่องสิ่งแวดล้อม ถ้าเกิดว่าเราจะ make product อะไรขึ้นมาสักอันหนึ่งอะเราก็อยากให้มันตอบโจทย์ทั้งเรื่องของธุรกิจด้วย แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย เราก็มาพัฒนาวัสดุ เราก็ใช้พลาสติกรีไซเคิล 100% มาผลิต แล้วเราก็ผลิตออกมาให้รูปลักษณ์หน้าตามันสวยด้วย และใช้งานได้จริงด้วย 100% ค่ะ เราก็เริ่มศึกษาจากที่มีอยู่แล้วในตลาดอะค่ะว่าเอ๊ะมันควรจะต้องเป็นรูปทรงอะไรแล้วตัวเสื่อของเราเนี่ยมันพลิกแพลงไปได้ในรูปทรงไหนบ้างตอนแรกเนี่ยมีแค่เสื่ออย่างเดียวแล้วก็อาสนะด้านหลังแต่ว่าไม่มีดอกไม้ตกแต่งแล้วเราก็แค่ติดป้ายแล้วเราก็ว่าเอ๊ะมันโล่งๆโล้นๆยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มเอาลองจับดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยมาใช้ทำลายทำเสื่อทำสีอะไรให้มันคล้องจองไปกับตัวที่เราจะเอามาตกแต่งด้วยเหมือนทำเล่นๆนะตอนแรกอะเราไม่คิดว่ามันจะ work มันไม่คิดว่าจะขายได้หรอกเราทำมาพวงแรกเลยนะคะลูกค้าคนแรกเราคือคุณพ่อเพราะเขาส่งเป็นประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเขาซื้อเราก็ว่าเออสงสัย work จริงๆเป็นโจทย์ที่ค่อนข้าง ยากเลยเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำเขาก็ไม่เคยทำรุ่นก่อนก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเราก็มามองร่วมกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเพิ่มต้นทุนแต่ว่าเราได้ story มันก็เหมือนเป็นวิธีการ marketing อย่างหนึ่งว่าเราช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมคนที่เขาใส่ใจเรื่องนี้เขาก็อาจจะมองเห็นแบรนด์เรามากขึ้นอันนี้เป็นทางข้อดีทางหนึ่งแต่ว่าข้อเสียก็คือต้นทุนมากขึ้นจริงๆแต่เราก็มองว่าแล้วต้นทุนที่มากขึ้นเราจะทำยังไงให้เราขยายไปตลาดที่สามารถมีกำลังจ่ายหรือสามารถตั้งราคาที่สมเหตุสมผลกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมาเป็นที่มาว่าเราทำ product ที่มันไม่ใช่ตลาด mass จนเกินไปแต่ว่าก็เข้าถึงได้แล้วก็มีราคาที่สมเหตุสมผลที่เราก็จะทำธุรกิจด้วยกำไรด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวงหนึ่งมันก็ตั้งหลายตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่ามันจะทำยังไงให้มันมีมูลค่ามากขึ้นได้บ้างแล้วก็แบบคุ้มเงินกับครั้งหนึ่งที่เราซื้อไปมันตอบโจทย์ทั้งเรื่องการ แสดงความอาลัยตอบโจทย์เรื่องของหน้าตาที่เรามีชื่อเราอยู่ตรงนั้นมันก็ต้อง ดูดีสักหน่อยนึงกับตอบโจทย์เรื่องว่าเราได้ช่วยเหลือสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่านอกจากองค์ประกอบทุกอย่างที่เราใช้อะค่ะคือไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่สามารถเอาไปใช้งานต่อได้คืออย่างดอกไม้ดอกอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นเศษผ้าจากอุตสาหกรรมแฟชั่นแล้วเราก็เอาพวกเศษพวกนั้นมาจีบเป็นดอกแล้วผ้าพวกนี้ก็สามารถเอาไปใช้เป็นผ้าอเนกประสงค์ต่อได้ด้วยคือเราคิดครบวงจรว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดแล้วเวลาเราขายพวงหรีด100 บาทต่อการขาย1พวงหรีดเราก็บริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นข้อที่3ก็คือว่าซื้อพวงหรีดเนี้ยก็ยังสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมทั้งทางต้นและทางปลายได้ด้วยเหมือนกัน แป้งรู้สึกว่าการที่แป้งทำตรงนี้ขึ้นมามันไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราประสบความสำเร็จเพราะว่าเราทำธุรกิจแล้วเรามีเงินมีกำไรเข้ามาเรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จทางใจด้วยอ่ะมัน fulfill ทั้งเรื่องของผลตอบแทนและ fulfill ทั้งเรื่องของทุกๆวันที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจว่าเราแบบได้ตื่นมาทำเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ